ควักจ่ายแปดหลักเสกที่ดิน ยี่สิบเจ็ด ไร่แจกคนไทย เปิดชีวิตเอิร์ธ-อาร์ม สองพี่น้องใจบุญ ทำดีไม่หวังผล ทุ่มเงินส่วนตัวทำอาหารหม้อใหญ่แจกคนเป็นล้าน อีกหนึ่งในเน็ตไอดอลที่มักจะทำความดีเพื่อสังคมมาโดยตลอด สำหรับหนุ่มเอิร์ธ-อาร์ม สดชื่นสองพี่น้องใจบุญ หลายคนอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตากันมาบ้างแล้ว เขาคนนี้มักจะทำอาหารพร้อมกับแจกสูตรให้ลูกเพจ ล่าสุดในเพจ tagple ได้โพสต์ประกาศโดยมีเนื้อหาว่า เอิร์ธสดชื่นสร้างเกาะ ปลูกป่าผลไม้อินทรีย์แจกฟรี ขุดไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เกาะผลไม้แปลก ป่าผลไม้อินทรีย์ ร่องสวนทุเรียน ออกแบบโดยคุณตากล้องสดชื่นต่อจากนี้จะมีการนำดินมาทำเป็นเนินปลูกต้นไม้ สร้างและจำลองป่าระบบนิเวศ เพื่อให้รสชาติของทุเรียน ทุเรียนที่เอิร์ธสดชื่นกำลังคัดเลือกและพัฒนาสายพันธุ์ พันธุ์ใหม่ของเอิร์ธสดชื่นเอง ผลไม้ต่างๆที่เอิร์ธสดชื่นออกเดินทางทั่วประเทศตามหา และนำมาปลูกให้ได้รสชาติที่ดีที่สุด ในแบบธรรมชาติของแต่ละสายพันธุ์ เพื่อลดโลกร้อน ให้ความรู้ทางด้านการเกษตรอินทรีย์ และนำผลผลิตมาแบ่งปันแจกฟรีครับขอให้ทุกคนสดชื่น สถานที่นี้ไม่เปิดให้เยี่ยมชมในกรณีใดๆทั้งสิ้น แต่จะถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรผ่านทางเพจ tagple ครับ ของขวัญและเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เอิร์ธแจก เป็นเงินส่วนตัวของเอิร์ธทั้งสิ้น เอิร์ธสดชื่นไม่รับบริจาค ไม่เปิดรับบริจาคในกรณีใดๆทั้งสิ้นครับ ทุกคนสามารถช่วยเหลือสังคมใกล้ตัวได้ คนละเล็กคนละน้อย เริ่มจากใกล้ตัวได้เลยครับ รู้เหตุ รู้ผล รู้ตน รู้ประมาณ รู้กาลเวลา สดชื่น การให้ที่ดีที่สุดคือการให้ความรู้ ให้ปัญญา รายการเอิร์ธสดชื่นตั้งใจจะทำรายการ ให้คนดูได้แรงบันดาลใจมีพลัง ได้ข้อคิด และยังคงตั้งใจจะไปทั่วทุกภาค ไปอุดหนุนไปซื้อสินค้าจากพ่อค้าแม่ค้า ไปโปรโมทร้านให้ฟรี ไปมอบทุนการศึกษา ไปถ่ายช่วยเกษตร และหลากหลายอาชีพ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้คึกคัก คึกคืน พยายามจะถ่ายทอดเรื่องราวหลากหลายอาชีพ เพื่อให้ทุกคนได้สาระความรู้นำไปสร้างอาชีพได้ เป็นรายได้หลัก รายได้เสริม เป็นสาระบันเทิงที่ดูได้ทุกวัย ให้ครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข สดชื่น พอเรื่องกินไม่ใช่เรื่องเล่นๆ วิธีทำอาหารจึงกลายเป็นคำค้นหายอดนิยมใน Google อย่างไม่ต้องสงสัย หลายเมนูมียอดวิวทลายอย่างคลิป วิธีทำหมูกรอบสูตรอยากบอกว่ากรอบยันข้างบ้าน ที่ถูกส่งต่อกว่า เจ็ดแสน แชร์ ยอดวิวมากกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านครั้ง คลิปดังกล่าวเป็นฝีมือของเชฟอาร์มวทัญญูดอนปานภัย หนุ่มราชบุรีที่หลงใหลการทำอาหารตั้งแต่เด็ก เป็นพ่อครัวหัวป่าของครอบครัว และกลุ่มเพื่อนยามสังสรรค์ จนใครๆเรียกติดปากว่าเชฟอาร์ม